ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารกรุงเทพ เมืองไทยประกันชีวิต
กลับมาติดตามกันต่อค่ะกับ Money Daily นะคะจบลงไปแล้วค่ะกับงาน Money Expo หาดใหญ่นะคะคุณผู้ชมหลายท่านพลาดโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การไปนั่งฟังสัมมนาดีๆนะคะจับทิศจับทางการลงทุนควรจะจับหุ้นตัวไหนอะไรยังไงแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีสีสันมาฝากกันทิ้งท้าย Money Expo หาดใหญ่ค่ะ
แม้จะจบแต่ความประทับใจไม่จบตามไปด้วยค่ะสำหรับงานมหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่ สองพันสิบหก ที่มาในคอนเซปต์ Digital Life Digital Money การเงินดิจิทัล ชีวิตดิจิทัล และนอกจากนวัตกรรมทางการเงินที่ทันสมัยภายในงานแล้ว ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายที่ชาวหาดใหญ่ให้ความสนใจค่ะ
นะคะ ก็มาเดินหาโปรโมชั่นเกี่ยวกับสินเชื่อบ้านให้แม่ค่ะ แต่เมื่อวานนะคะ มีคอนเสิร์ตพี่ฤทธิ์ค่ะ หนูดีใจมากเลยแบบได้เจอพี่ฤทธิ์ตัวเป็นๆแล้วใกล้ชิดมากเลยค่ะ ซึ่งขอบคุณงาน Money Expo นะคะ ที่ทำให้พวกหนูได้ใกล้ชิดกับพี่ฤทธิ์ค่ะ
เงินสินเชื่อ เอส เอ็ม อี แล้วก็เงินเงินฝากดอกเบี้ย พิเศษที่ในงานเนี่ยมาสองอย่าง
ทำไมเราถึงมาในงาน Money Expo ล่ะคะ เพราะว่าธนาคารอื่นๆก็มีเหมือนกัน
อ๋อเพราะว่าที่ทราบว่าทุกปีเนี่ยนะจะมีดอกเบี้ยเงินฝากอัตราที่ว่าสูงเป็นพิเศษให้เป็นแบบว่าเป็นพิเศษนะ ก็เลยว่าจะมาดูว่ามีอันไหนที่ดอกเบี้ยสูงสูงกว่าที่ไปไปติดต่อที่แบงก์อย่างเงี้ย
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ชาวหาดใหญ่ให้การต้อนรับกันอย่างดีเยี่ยม ยังเป็นสัมมนาให้ความรู้ด้านการเงินการลงทุน จากวิทยากรชื่อดังของประเทศ
ต้องบอกว่าชาวหาดใหญ่สนใจในเรื่องของการเก็งกำไรในหุ้นมากแล้วคือว่าเป็นแบบ ชอบดูแล้วแบบไวๆนิดนึงอาจจะแบบไม่ชอบถือรอ แต่ว่าเป็นการตอบรับที่ดีมาก คนหาดใหญ่ชอบเล่นหุ้นแล้วคือชอบเล่นแบบ ฟิวเจอร์มากค่ะ
ก็มางานสัมมนาในครั้งนี้นะครับ ได้ความรู้ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้โค้ชที่มีความเชี่ยวชาญในสินค้านั้นๆ มาให้คำแนะนำในการลงทุนกับเรานะครับ
การเงินการลงทุนสามารถปลูกฝังได้ตั้งแต่วัยเยาว์ การจัดงาน Money Expo ทุกครั้ง จึงมีการจัดกิจกรรมมอบความรู้ด้านการเงินการลงทุนให้กับน้องๆในพื้นที่ห่างไกล
ค่ะก็มองว่าเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะก็เป็น หนึ่งในส่วนสำคัญของการใช้ชีวิตประจำวันนะการที่เราสามารถปลูกฝังให้เขารู้จักคุณค่าของการออม ตั้งแต่ตอนที่ยังเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับเขาในอนาคตนะวันนี้หนังสือที่เอามาทั้งหมดเนี่ยนอกจากในเรื่องของ financial literacy ซึ่งเป็นการเงินการลงทุนแล้วเราจะได้มีหนังสือที่แนะนำในเรื่องของภาษานะคะเพราะว่าภาษาอังกฤษภาษาที่สองก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะสำหรับน้องๆด้วยในอนาคตนะคะ
รออยู่ จะมีให้คุณที่เดียวที่
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับ ที่มา พัฒนาห้องสมุด แล้วก็ห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนบ้านฉลุงครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกว่าเธอนั้นหลายใจ เธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัว ถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าไม่ยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on my love ไปได้ หากเธอเคยคิดว่า ฉันคงฉันคงต้องจากสักทีนะกายไม่ฝันหัวใจมันก็คงไม่ใช่คำว่ารักมาแรงขึ้นแล้วนะ
ใครที่พลาดงานมหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่ สองพันสิบหก ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เราสามารถพบกันได้อีกครั้งค่ะ ที่งานมหกรรมการเงิน Money Expo กรุงเทพ ในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ แน่นอนค่ะว่าโปรโมชั่นของแจกของแถมและความสนุกจัดเต็มค่ะ แล้วพบกันนะคะ
Oh Money Expo
แหมนะคะงาน Money Expo ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะคุณผู้ชมถามว่าเอาแล้วเมื่อไหร่จะมาอยู่ตรงกลางเมื่อสักครู่บอกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะจัดที่กรุงเทพรอไม่นานค่ะ พฤษภาคมนี้นะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมแน่นอนโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆ และสัมมนาดีๆ รออยู่เพียบ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าคุยกับนักวิเคราะห์กันต่อค่ะ